วันนี้ว่าจะเก็บตัวรายงานของ McKinsey ให้จบนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเรา เราดูตรงสี่กล่องนี้ไปนะครับ กล่องแรกมันจะเป็นกลุ่มที่เป็น skill เรื่อง cognitive ใช่ไหมครับ เอ่อเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของสมองอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ กล่องที่สองเป็นเรื่อง interpersonal อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการ ปฏิสัมพันธ์กับคนนะครับ อันที่สามเป็น self leadership นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น ทักษะที่จะที่จะสามารถนำตัวเองไปได้นะครับ แล้วก็นำคล้ายๆว่านำตัวเองไปสู่ความสำเร็จหรือความท้าทายแบบนี้นะครับ แล้วก็อันที่สี่จะเป็นเรื่อง digital skill นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ เอ่อทักษะเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องการใช้สื่อ อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับ ทีนี้ เอ่อเราไปต่อนะครับ คือ คือผมว่ารายงานอันนี้มันมีประโยชน์อะก็ก็เลยว่าจะให้ดูทั้งเนื้อหาด้วย แล้วก็ เอามาเป็นเป็นสื่อในการ เอ่อ เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ผมพาไปดูตรง ตรง เดี๋ยวนะ ผมว่ามาตรงสามอันนี้เลยดีกว่า มันจะมีทักษะ คือเมื่อกี้เราเห็นว่าทักษะมันมีอยู่สามเอ่อสี่กลุ่มใช่ไหมครับ แต่ว่า เขาจะเอา มาพิจารณาว่า เอ่อทักษะทั้งในสี่กลุ่มนั้นน่ะตัวไหนที่ ตัวไหนที่มีผลต่อสามสิ่งนี้นะครับสามสิ่งที่ว่าเนี่ยก็คือ หนึ่งคืออันนี้นะครับ เอ่อ ดูเรื่องเอ่อความน่าจะเป็นนะครับที่ ที่เอ่อเราจะได้รับการจ้างนะครับนะอันนี้นะก็คือ being employed นะครับก็คือ ก็คือความน่าจะเป็นที่เราจะได้รับการจ้างนะครับ เอ่อ เขาก็จะไปเอาทักษะต่างๆเนี่ยที่เขาสอบถามมาเนี่ยแล้วก็ มารวมคะแนนกันว่าไหนสูงสุดแล้วเขาก็เรียงจากที่ว่าสูงสุดไปจนถึงคะแนนต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าทักษะไหนที่มีผลต่อเรื่อง การจะถูกจ้างงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลองดูนะครับว่าทักษะไหนที่เราควรจะเน้นปรับปรุงตัวเองนะเวลาเรียนจบจะได้ จะได้เป็นที่ หมายปองของนายจ้างนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูอันนี้ ก้อนที่สองจะเป็นอันนี้ครับ ถ้าเกิดเราอยากมีรายได้มากๆนะครับ เราอยากมีรายได้มากๆนะ ก็ เราก็จะมาดูในชุดนี้นะครับ ว่าต้องมีทักษะเรื่องอะไรบ้างนะครับ คำว่า earn เนี่ย คือเราเรายังอยู่ในหัวข้อเรื่อง vocab นะ ยังเรื่องคลังคำศัพท์อยู่นะครับ ผมก็จะพูดมากหน่อยนะ มันเหมือน มันเหมือนจะมาโม้ให้ฟังว่าผมรู้ศัพท์เยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า เวลาผมพูดพูดไปเนี่ยลองตั้งข้อสังเกตหน่อยแล้วกันว่าวิธีที่ผม จำความหมายของมันหรือว่าตีความหมายของมันน่ะในในสมองผมทำงานยังไงนะครับ เผื่อว่า มันจะ แบบเอาไปปรับใช้ได้นะครับ อย่างคำว่า earn เนี่ย ในหัวผมก็จะนึกเลยว่าคำว่า earn เนี่ยมันแปลว่าได้รับนี่แหละนะครับ มันจะแปลว่า get ก็ได้นะ แปลว่า receive ก็ได้นะ แต่ว่า เป็นการรับที่เกี่ยวข้องกับเงินเลยแหละ เนาะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นหลักเลยนะครับคำว่า earn แต่ว่ามันก็จะมี บางครั้งที่เขาใช้กับคำว่าได้รับ ได้รับ อของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้าเป็นเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษนี่นะ ผมจะมีรายละเอียดการจำโคตรเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวโมโมให้ฟังไปเรื่อยๆ อย่างคำว่า earn เนี่ย คำหนึ่งที่ผม จำแม่นเลยนะ คือผมดู มันจะเป็นฉากหนึ่งในหนังเรื่อง Saving Private Ryan นะผมไม่รู้คุณเคยดูเปล่าวะ เคยดูไหม ที่ว่า อะไรนะ เป็นที่ว่าทอมแฮงค์เป็นเป็นตัวเดินเรื่องอะ แล้วก็ เหมือนเป็นช่วงสงครามโลกซึ่ง อเมริกันก็เกณฑ์คนไปร่วมสงครามเยอะๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ มันมีอยู่บ้านหนึ่งที่เขามีลูกชายสี่คนที่ไปร่วมรบหมดเลยอ่ะ แล้วปรากฏว่าเหมือนสามคนแรก ตายหมดเลยนะพี่พี่ชายสามคนตายหมดเลย กองทัพเห็นก็เลยบอกว่า ให้ไปเอาน้องชาย คนที่สี่อ่ะเอากลับมาคือปลดประจำการนะแบบกลับบ้านได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวบ้านมึงจะไม่เหลือใครเลยอ่ะ ก็เลยจัด ทหารเป็นหมู่หนึ่งอ่ะก็มีทอมแฮงค์เป็นเป็นหัวหน้าหมู่อะไรเงี้ย สุดท้ายไอ้หมู่นั้นนะตายเกือบหมดเลย เพื่อจะไปเก็บ เพื่อจะไปตามไอ้ไลอันคนนี้กลับมา ก็ มันจะมีฉากสุดท้ายตอนที่ทอมแฮงค์มันกำลังจะตายอ่ะ แล้วก็ ไอ้ไลอันนี่มันก็จะแบบ อะไรเหมือนเหมือนจะไม่ยอมนั่นน่ะคือมันอยากจะสู้กับเพื่อนอะไรเงี้ยนะสู้ด้วยกันกับเพื่อนมันสู้กับเยอรมันอะไรเงี้ย แล้วทอมแฮงก์ก็เรียกไอ้หมอนี่มาใกล้ๆแล้วก็บอกว่า earn this เนาะ ก็คือเหมือนกับว่า คือมันก็ก็เซ็งๆอ่ะว่าแบบอะไรวะคนสิบคน จะมาช่วยมันคนเดียวเนี่ยตายไปเกือบหมดเลยอ่ะแต่ไอ้หัวหน้าหมู่ทอมแฮงก์ก็บอกว่าเออเนี่ยมึง จงรับ รับคุณค่านี้ไว้อ่ะนะครับ ก็เล่าให้ฟังอันนี้มันก็เป็นความ ประทับใจคือจำได้ว่าคำว่า earn เนี่ยมันมันไปโผล่ตรงไหนบ้างในชีวิตผมอะไรเงี้ย เออก็ก็อ่านเล่าให้ฟังนี่ยังไม่เข้าเรื่องเลย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มทักษะที่ที่เป็นเรื่องว่าเออทำยังไงเราถึงจะมี high income นะครับ ก็คือ จะได้มีรายได้สูงสูงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มทักษะที่ จะทำให้เราพอใจในงานของเรานะครับ job satisfaction นะครับ ก็อ่านี่ก็จะเป็นกลุ่มทักษะที่ทำให้เรามีความพึงพอใจในการทำงานนะครับ ก็เรียกว่าประมาณว่าทำงานแล้วจะได้มีความสุขอะประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็นึกแต่เรื่องแย่ๆ แล้วก็เอออยากจะเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยนะครับ อย่างคำว่า satisfaction เนี่ย เอ่อถ้าผมจะเอาเทคนิคนึงในการจำศัพท์มาแกะคำนี้นะ ผมก็จะบอกว่าคำนี้เราก็สามารถ ไล่รูปต่างๆของคำนี้ได้นะครับ เช่นอ่าอย่างอันนี้มันเป็นคำนามใช่ไหม satisfaction ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็น verb โอเค หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ satisfy นะ อันนี้มันกึ่งกึ่งจะเป็น คำศัพท์ในตระกูล ทำให้ รู้สึก น่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ตรงนั้นให้ฟัง satisfy เนี่ยเป็นเป็น verb ใช่ไหมแปลว่าทำให้พอใจใช่ไหม เอ่อแต่ว่าถ้าเราเขียนว่าเป็น to be satisfied เนี่ย แล้วเติม ed เนี่ยนะก็คือเป็นรูป passive voice เนี่ย ตัวนี้มันก็จริงๆก็ทำหน้าที่เป็น verb แหละ แต่ว่าอันนี้จะจะมีความหมายว่า รู้สึกพอใจนะครับ ไอ้คำว่ารู้สึกพอใจเนี่ย แต่ถ้าแปลตามรูปศัพท์นะก็คือถูกทำให้พอใจ นึกออกไหม อันนี้มันจะเป็นคำศัพท์ในกลุ่มที่ผมเรียกว่าทำให้อะไรเงี้ยนะ รู้สึก แล้วเดี๋ยวมันจะมีหน้าอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเขียนว่าเป็น set อ๋อเขียนผิดเลย เอ่อสมมุติเราเขียนว่าเป็น satisfying อันนี้มันจริงๆมันก็เป็น verb เติม ing แต่ว่ามันสามารถทำหน้าที่เป็นคำขยายได้ นะครับ เช่นบอกว่า satisfying moment อะไรเงี้ยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าพึงพอใจอะไรเงี้ยนะครับ มี มีคำศัพท์ในตระกูลนี้เยอะแยะเลยอ่ะ ไม่รู้คุณนึกออกบ้างไหม มีคำไหนที่นึกออกบ้างคำศัพท์ในตระกูลนี้ ทำให้รู้สึกน่าเนี่ย นึกออกไหมคำศัพท์ในตระกูลนี้มันมีใครบ้าง รู้จักคำนี้ไหม interest หมายถึงทำให้ สนใจใช่ไหม นึกออกไหม To be interested in ก็คือรู้สึกสนใจในใช่ไหม ถ้าเกิด interesting ก็แปลว่าน่าสนใจใช่ไหมคำศัพท์ตระกูลนี้มีเยอะแยะเลยนะ interesting interest fascinating อะไรอย่างเงี้ยนะมีเยอะแยะ เดี๋ยวไว้เจอแล้วจะชี้ให้เรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ผมจัดหมวดหมู่ในหัวผมเองอะว่าเป็นคำศัพท์ในกลุ่มทำให้รู้สึกน่าอย่างเงี้ยนะเอ่ออย่างอย่างอันนี้ผมไล่อันนี้ให้ดูอีกคำแล้วกันนะ interest เนี่ยถ้าเป็น verb ก็แปลว่าทำให้ทำให้สนใจใช่ไหมแต่พอใช้กับใช้ในรูปเอ่อ verb to be บวก verb ช่องสามเนี่ย อันนี้จะแปลว่ารู้สึกละ แล้วเวลาผมจำอ่ะผมก็จะจำต่อไปอีกว่ามันใช้กับ preposition in ด้วยนะ อันนี้คือรู้สึกละ อันนี้รู้สึกสนใจในอะไรบางอย่างนี่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน่าสนใจ อ่าอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างเมื่อกี้ถ้าย้อนกลับมาที่คำว่า satisfy เนี่ย to be satisfied มันก็จะคู่กับ preposition with อะไรเงี้ยนะครับ รู้สึกพึงพอใจกับอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะไม่ตรงกับภาษาไทยนะหรอกนะไอตัว preposition เนี่ยต้องอันนี้ต้องจำครับ ก็คือต้องใช้ไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆนะครับอ่ะโมช่วงแรกพอละ เดี๋ยวกลับไปดูอ๋อแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะมาปิดท้ายที่เดลต้าหลักตัวนี้นะครับ ก็คือมันก็จะเป็นการขมวดว่าทักษะทั้งหมดเนี่ยที่มีผลต่อการจ้างงานต่อการมีรายได้สูงๆ แล้วก็ต่อความพึงพอใจในงานที่เราทำเนี่ยตัว top top อะ top three เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ